วันนี้ทางช่องได้เปิดปุ่ม Super Thanks เป็นปุ่มสนับสนุนช่อง โดยกดปุ่มขอบคุณ จากนั้นเลือกจำนวนตามที่ต้องการได้เลย หากท่านใดสนใจสนับสนุนช่อง สามารถกดปุ่มนี้เลยเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะครับ สวัสดีครับทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่อง MATHS TERRY นะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการเข้าสู่บทเรียนการเรียนรู้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็น ตามหลักการทางคณิตศาสตร์ ของตดับขนมไทย สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ที่นำมาวิเคราะห์ความน่าจะเป็นให้ได้รับชมรับฟังนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังหน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละเมนูทางช่องก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังใช้สติในการนำการวิเคราะห์ไปพิจารณานะครับ เพราะเป็นเพียงแนวทางเป็นสื่อกลางเท่านั้น และในคลิปนี้ทางช่องก็จะมาวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ การคัดเลือกวัตถุดิบแต่ละชนิดแต่ละท้องที่ เพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูดับขนมไทย ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า กว่า สิบเก้า เมนูในวันนี้นะครับ เข้าสู่เมนูที่หนึ่งเลยนะครับ โดยเมนูที่หนึ่งจะเป็นเมนูของท่านอาจารย์ ชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูดับร้อยสิบหน่วยเหนือ โดยการคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติเมนูนี้ รวมหลุดอยู่ หก ครั้ง โดยในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า ดับ สอง ออก เจ็ดศูนย์หก ผ่าน ส่วนการรังสรรค์วัตถุดิบ ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมา ดับร้อยสิบหน่วยเหนือดับศูนย์ ในเมนูที่หนึ่ง พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณ ก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สอง จะเป็นเมนูของอาจารย์คนเมืองลิง จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลัก โดยการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคม หกเก้า ดับ เจ็ด ออก หนึ่งหก ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบ ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า เมนูอาจารย์คนเมืองลิงได้วิเคราะห์คัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักดับ เจ็ด ในเมนูที่สอง พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณ ก่อนนำมาปรุงและก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สาม จะเป็นเมนูของอาจารย์คนเมืองลิง จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักโดย สอง มกราคม ดับ สี่ ออก หนึ่ง หก ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า เมนูอาจารย์คนเมืองลิงได้คัดสรรวัตถุดิบออกมา เพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักดับ หก ในเมนูที่สามนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สี่จะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้ง จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว การรังสรรค์วัตถุดิบสถิติรวมหลุดหนึ่งครั้งเดินดีหนึ่งร้อยครั้ง โดยในวันที่สองมกราคมคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือเก้าออกศูนย์หก สิบออกศูนย์หน่วยออกหกผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้าอาจารย์กุ้งได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือสี่ร้อยไม่เกี่ยวในเมนูที่สี่นะครับ ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่ห้าจะเป็นเมนูของอาจารย์อิคคิวซัง จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ทุกหลักโดยโดยสองมกราคมดับศูนย์ออกหนึ่งหกผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูในวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้าอาจารย์อิคคิวซังได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับใต้ทุกหลักดับแปดในเมนูที่ห้านะครับ ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณต่อไปก่อนนำมาปรุงเมนูออกมา ไปกันต่อที่เมนูที่หกจะเป็นเมนูของอาจารย์อิคคิวซัง จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับคู่ใต้ โดยสองมกราคมคัดสรรวัตถุดิบดับคู่ใต้ศูนย์กับสี่ ออกหนึ่งหกนะครับ ก็ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้าเมนูอาจารย์อิคคิวซังได้คัดสรรวัตถุดิบดับคู่ใต้สองแปดแปดสองในเมนูที่ หกนะครับ ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุง แล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่เจ็ดจะเป็นเมนูของอาจารย์ญ้ออินเตอร์ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือนะครับ การคัดสรรวัตถุดิบ รวมสถิติหลุดอยู่ สองครั้งโดยในวันที่สองมกราคม ดับเฉพาะร้อยเหนือเก้าออกเจ็ดศูนย์หก ร้อยออกเจ็ดผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมเพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูดับเฉพาะร้อยเหนือสี่กับศูนย์ สี่กับศูนย์ สิบกับหน่วยไม่เกี่ยวนะครับ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณต่อไป ไปกันต่อที่เมนูที่แปดนะครับ จะเป็นเมนูของอาจารย์ญ้ออินเตอร์ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะสิบเหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยว การคัดสรรวัตถุดิบหรือสถิติรวมหลุดสองครั้ง โดยในวันที่ สอง มกราคม ดับเฉพาะสิบเหนือสามกับแปดออกเจ็ดศูนย์หก สิบออกศูนย์ผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูดับเฉพาะสิบเหนือของอาจารย์ญ้ออินเตอร์ ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ดับเฉพาะสิบเหนือเจ็ดกับสี่ เจ็ดกับสี่ ร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวในเมนูที่แปดนะครับ พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมา ไปกันต่อที่เมนูที่เก้าจะเป็นเมนูของอาจารย์ญ้ออินเตอร์ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะหน่วยเหนือ สิบกับร้อยไม่เกี่ยว การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สอง มกราคม ดับเฉพาะหน่วยเหนือแปด ออกเจ็ดศูนย์หก หน่วยออกหกผ่าน สถิติรวมหลุดอยู่สี่ครั้ง โดยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะหน่วยเหนือ สาม สี่ ห้า สาม สี่ ห้า ร้อยกับสิบไม่เกี่ยวในเมนูที่เก้า พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สิบ จะเป็นเมนูของอาจารย์มีตังชุดดอกไม้สีเหลือง จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ ดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว การคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคม ดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือหนึ่ง ออกศูนย์หก สิบออกศูนย์หน่วยออกหกผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบ ในวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้า อาจารย์บ้านนี้มีรัก ได้วิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบออกมา ดับเฉพาะสิบหน่วยเหนือหก ร้อยไม่เกี่ยวในเมนูที่สิบนะครับ ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมา ไปกันต่อที่เมนูที่สิบเอ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์มีตัง จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการรังสรรค์วัตถุดิบ เพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูดับ ใต้ทุกหลัก โดยการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สองมกราคม ดับสี่ออกหนึ่งหกผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้า คัดสรรวัตถุดิบออกมา ดับใต้ทุกหลักดับสอง ในเมนูที่ สิบเอ็ด นะครับ ก็พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สิบสองจะเป็นเมนูของอาจารย์เจจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูดับใต้ทุกหลัก โดยในวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดนะครับดับใต้สองออกห้าสองก็หลุดไปส่วนสองมกราคมไม่พบสถิติก็ถือว่าหลุดต่อกันสองครั้ง ส่วนสิบเจ็ดมกราคมหกเก้าอาจารย์เจได้คัดสรรวัตถุดิบออกมานะครับดับใต้ทุกหลักนะครับดับห้าพิจารณาเมนูที่สิบสองอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่สิบสามจะเป็นเมนูของอาจารย์เจ อีกหนึ่งชุดจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับ เหนือตัวตรงสามชุดการปรุงนะครับ สามชุดวัตถุดิบ โดยในวันที่สองมกราคมหกเก้า คัดสรรวัตถุดิบก็ดับผ่านทั้งสาม วัตถุดิบนะครับออกศูนย์หก ผ่านส่วนการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูในวันที่สิบเจ็ดมกราคมหกเก้าวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบวัตถุดิบชุดที่หนึ่ง ดับ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด แล้วก็สามเก้า เน้นที่ดับหลักสิบหมายเลขสาม วัตถุดิบชุดที่สองดับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด แล้วก็หนึ่งเก้า เน้นที่ดับหลักสิบหมายเลขหนึ่งแล้วก็ วัตถุดิบชุดที่สามเพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูก็จะมีดับ สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด แล้วก็สี่เก้า เน้นที่ดับหลักสิบหมายเลขสี่ในเมนูที่สิบสามนะครับก็พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมา ไปกันต่อที่เมนูที่สิบสี่จะเป็นเมนูของอาจารย์เจจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ ดับใต้ตัวตรงสามชุดวัตถุดิบเพื่อที่จะนำมาปรุงโดยในวันที่สองมกราคมหกเก้า ออกหนึ่งหกก็ผ่านทั้งสามวัตถุดิบนะครับ ส่วนในวันที่สิบเจ็ดมกราคมการคัดสรรวัตถุดิบสามชุด นะครับเพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูของอาจารย์เจชุดที่หนึ่งดับ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ด แปดแปด แล้วก็แปดเก้าเน้นที่ดับหลักสิบหมายเลขแปดชุดการปรุงที่สองหรือวัตถุดิบที่สองก็จะมีดับ หนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า เน้นที่ดับหลักสิบหมายเลขหนึ่งแล้วก็ชุดการปรุงที่สามดับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 แล้วก็เก้า แปด เน้นที่ดับหลักหน่วยหมายเลขแปดในเมนูที่สิบสี่ พิจารณาอย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบห้า จะเป็นเมนูของอาจารย์สตางค์จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับใต้ตัวตรง แล้วก็ตัวกลับโดยอัตราการคัดสรรวัตถุดิบรวมหลุดอยู่หนึ่งครั้งเดินดีอยู่ สิบเอ็ด ครั้งนะครับ โดยในวันที่ สอง มกราคม การคัดสรรวัตถุดิบดับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สี่ แปด แปด สี่ ห้า เจ็ด เจ็ด ห้า เก้า สาม สาม เก้า แล้วก็ หก หก ออก หนึ่ง หก ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบ ในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า อาจารย์สตางค์ได้คัดสรรวัตถุดิบออกมา ดับใต้ตรงกับก็จะมีดับ การปรุงดังนี้ สอง สอง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง ห้า เก้า เก้า ห้า หก แปด แล้วก็ แปด หก ก็ติดตามในเมนูที่ สิบหก ขอไปครับเมนูที่ สิบห้า อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำวัตถุดิบไปปรุงเมนูออกมานะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบหก จะเป็นเมนูของอาจารย์กุ้ง จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบดับคู่เหนือนะครับ โดยในวันที่ สอง มกราคม ออก ศูนย์หก ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับ เหนือนะครับ เจ็ดแปด สองสาม หกสาม แปดหนึ่ง สี่ห้า เก้าหนึ่ง สามศูนย์ หนึ่งสี่ สามสี่ ห้าเจ็ด ศูนย์สอง หนึ่งสี่ หกเก้า แปดเก้า แล้วก็ ห้าหก ในเมนูที่ สิบหก นะครับพิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมา ไปกันต่อที่เมนูที่ สิบเจ็ด จะเป็นเมนูของอาจารย์นาคิโน จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบเพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือร้อยไม่เกี่ยว โดยในวันที่ สอง มกราคมคัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือศูนย์ออก ศูนย์หก สิบ ออก ศูนย์ หน่วยออก หก ก็ถือว่าหลุดนะครับ ตามอัตราการคัดสรรวัตถุดิบตามหลักการทางคณิตศาสตร์อยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หากครั้งไหนที่หลุด ครั้งต่อมาจะกลับมาเดินดีนะครับ โดยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า อาจารย์นาคิโนได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะ สิบ หน่วยเหนือ เก้า ร้อย ไม่เกี่ยวนะครับ ท่านใดที่ติดตาม เมนูนี้ก็ลองนำวัตถุดิบไปปรุงเมนูออกมา เพื่อให้ได้เมนูที่แสนอร่อยนะครับ ไปกันต่อที่เมนูที่เก้าขอไปครับเมนูที่ สิบแปด นะครับ จะเป็นเมนูของอาจารย์คนราศีเมษจะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ เพื่อที่จะปรุงเมนูดับเฉพาะ สิบ เหนือร้อยกับหน่วยไม่เกี่ยวโดย สอง มกราคม คัดสรรวัตถุดิบดับเฉพาะ สิบ เหนือ สาม แปด เก้า ออก เจ็ด ศูนย์ หก สิบ ออก ศูนย์ ผ่าน ส่วนการคัดสรรวัตถุดิบในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า คนราศีเมษได้คัดสรรวัตถุดิบออกมาดับเฉพาะ สิบ เหนือ แปด เก้าศูนย์ แปดเก้าศูนย์ ในเมนูที่ สิบแปด นะครับ ก็พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ แล้วก็เมนูที่ สิบเก้า จะเป็นเมนูของอาจารย์เทพบันลือ จะเป็นชุดวิเคราะห์อัตราการคัดสรรวัตถุดิบ ไม่น่ามาใต้นะครับ โดยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ คัดสรรวัตถุดิบออกมานะครับ ดับใต้ทุกหลักนะครับ ดับสาม ครั้งก่อนนะครับ ดับสี่ออก หนึ่ง หก ก็ผ่าน ก็จะเป็นเมนูที่ สิบเก้า พิจารณาวัตถุดิบนี้อย่างมีวิจารณญาณก่อนนำมาปรุงแล้วก็รังสรรค์เมนูออกมานะครับ นี่ก็จะเป็นการคัดสรรคัดเลือกวัตถุดิบแต่ละท้องที่นะครับ เพื่อที่จะนำมาปรุงเมนูดับขนมไทยในวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า ต่อไป หน่วยการเรียนรู้ต่างๆ แต่ละหน่วยแต่ละเมนูนะครับ ล้วนเป็นการวิเคราะห์ความน่าจะเป็น โปรดใช้วิจารณญาณในการวิเคราะห์และรับชมต่อไป และขอขอบคุณหน่วยการเรียนรู้ของแต่ละอาจารย์ แต่ละเมนูที่ได้คำนวณวิเคราะห์นะครับ เพื่อให้ทุกท่านไปพิจารณาเป็นแนวทางในการวิเคราะห์ตรับขนมไทย สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า ต่อไป หากชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนกับช่อง MATHS TERRY นะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป และขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม และรับฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ